ชาวเน็ตเป็นพยาน พี่หนุ่มขอทำสิ่งนี้ให้เอฟถ้าประกาศแต่งนนกุล เรื่องหัวใจกำลังอยู่ในโหมด happy กระชุ่มกระชวยอีกครั้งสำหรับเอฟทักษอรหลังพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์ออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่ากำลังคุยกับเอฟอยู่เรื่องอายุตอนนี้ไม่เป็นปัญหาแถมทั้งคู่ อ่างเข้ากันได้ดีและคนรอบข้างก็น่ารักมากขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของแฟนคลับอีกคู่แล้ว ล่าสุดอินสตาแกรม polyplus_yard_ไห่ได้ออกมาโพสต์คลิปของหนุ่มกรรชัยที่แซวเอฟกลางรายการ3เซฟว่าถ้าแอปแต่งงานพี่จะใส่ซองให้แอป1 ล้านบาทเต็มใจจ่ายให้เลย แม่แอปมากกว่าโอเคตอนนี้เรามีเป้าหมายละ